การพัฒนามันไม่ได้เป็นด้านเดียวเนาะเราต้องมองในเรื่องของ ความยั่งยืนในอนาคต แล้วก็ไอ้เคสของโรงไฟฟ้า จากเดิมที่ผมเองในซีกในยุคนั้นก็เป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะลันตา เราก็มองในบริบทว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องแปลกในด้านหนึ่งว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตลงมาในพื้นที่เกาะลันตาทำเวทีจนผ่านการศึกษา EIA ในช่วงนั้นน่ะผ่านไปถึงค2แล้วแต่ทำไมภาคของการท่องเที่ยวยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วเราก็สงสัยว่าทำไมในพื้นที่อื่นเขาถึงคัดค้านในเรื่องนี้เยอะ ก็อาจจะว่า โชคดีว่าเวทีแรกๆเนี่ยทีมพี่น้องปกาไสเนี่ย ที่อยู่ใกล้โรงไฟฟ้าเก่าเนี่ย แห่กันไปหลายคันรถมากในเวทีแรกที่จัดที่ลันตา แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าการไฟฟ้าเขา พูดไม่เต็มปากไม่เต็มคำเนาะมันก็เลยทำให้เป็นชนวนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลในระดับที่องค์กรขนาดใหญ่รู้สึกว่าตอบคำถามชาวบ้านไม่ได้ แล้วพอมีโอกาสได้เข้าไปศึกษาข้อมูลลึกๆ ก็พบว่า ข้อมูลมันเหมือนกับเป็นข้อมูลที่ไม่ครบอะเราต้องแสวงหาเอง แล้วมิติใหญ่ที่เราเห็นว่า ในภาคของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันก็ มีมิติที่ไม่ได้มีแค่ของภาคการท่องเที่ยวอย่างเดียว มันต้องมีเรื่องของประชาชน มีเรื่องของการประมง มีเรื่องของการเกษตร มีเรื่องของคุณภาพชีวิต แล้วก็ในอนาคตเองการท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าทรัพยากรโดยเฉพาะคุณภาพของอากาศ คุณภาพสิ่งแวดล้อม มันไม่ดีโอกาสที่การท่องเที่ยวจะยั่งยืนก็เป็นไปได้ยากนะฮะเพราะฉะนั้น พอโดยรวมแล้ว แต่ผมคิดว่าวันนี้ตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้มาเนาะเพราะว่าเสื้อตัวนี้มันก็มีเรื่องราวของมันเองก็คือเป็นเสื้อตัวที่น่าจะ ขายเยอะที่สุดในกระบี่ คือเราพิมพ์ขายมาเป็นหมื่นๆตัว จนจำไม่ได้แล้วว่าผลิตไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นตั้งใจเป็นเหมือนเสื้อรณรงค์ก็คือเสื้อมันเป็นตัวที่จะบอกว่ามันมีคนมากมายที่ ร่วมในการคัดค้านเคสของโรงไฟฟ้าถ่าน
กราบคารวะนะครับ ขุนพลนะครับที่ร่วมกันต่อสู้ นะครับ กระบวนการถ่านหินของจังหวัดกระบี่นะครับ ผมในฐานะตัวแทนของในพื้นที่นะครับก็ขอคารวะด้วย ความจริงใจนะครับไปยังท่านนักวิชาการนะครับแล้วก็กลุ่มภาคประชาชน แล้วก็พี่น้องทั้งแหลมหินนะครับปากาสายเกาะลันตา นะครับแล้วจนแผ่ กระจายเป็นถึงระดับจังหวัดนะครับภาคธุรกิจ เอกชนนะครับที่ได้มองเห็นถึงความสำคัญ ผมเองก็อยากจะพูดในมิติของพื้นที่นะครับ ผมก็ได้เรียนรู้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่ากระบวนการ ที่จะมีโครงการขนาดใหญ่ของรัฐมาลงในพื้นที่เนี่ย ใหม่ๆนะครับก็ ผู้นำชุมชนเนี่ยครับก็ไม่เห็นด้วยเกือบ 70% นะครับ แต่ด้วยกระบวนการแย่งชิงประชาชนจากกลุ่มทุนนะครับในการที่มาเยียวยามาให้เม็ดเงินมาให้ยาหอมอะไรชนิดต่างๆนะครับดังที่พี่น้องก็ทราบกันอยู่แล้ว จนว่า เหลือผมเพียงคนเดียว นะครับ ผมเนี่ยจริงๆผมก็จะไปกับเขาด้วยนะครับ แต่ผมก็ถือว่าผมก็ต่อสู้ตามสิทธิ ของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ว่าด้วยเรื่องสิทธิของชุมชน ทีนี้ผมก็พูดอยู่เสมอว่าผมเนี่ยก็เป็น คนของรัฐนะครับสนองขับเคลื่อนนโยบายของ รัฐบาลของอำเภออยู่แต่อีก ส่วนหนึ่งก็ต้องดูแลพี่น้องนะครับ ที่มีผลกระทบกับโครงการขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเขามีความทุกข์เราก็ต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เขานะครับ ผมก็มีจุดยืนนะครับของผมว่ายังไงแล้วก็ ชวนพี่น้องเท่าที่เหลือนะครับจริงๆแล้วถ้าพูดกันด้วยเรื่องการแย่งชิงประชาชนเนี่ยเราแพ้นะครับ แต่ที่แพ้ที่เหลืออยู่นี่คือเหลืออยู่ด้วยหัวใจจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นป้าหุ้ยนะครับ พี่ๆนะครับผู้หญิงที่มาจากปากาไสนะครับผมเองเป็นคนที่นอนไม่หลับพอรู้ว่าเครื่องโครงการนี้ลงมาเนี่ย ผมโทรหาทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการสิทธิ์นะครับคุณหมอนิรันดร์นะครับอาจารย์ประสาทนะครับพลังงานหมุนเวียน ผมอยู่ในพื้นที่เนี่ยมีแรงเสียดทานมากมากจนทำตัวแทบลำบากมากเลยนะครับระหว่างกลุ่มคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนี่ย นะครับเราเหมือน แกะดำเลย <laughs> นะพวก คือมันส่วนน้อยนะครับที่คัดค้านที่ไม่เห็นด้วยออกหน้าออกตานี่มันน้อยมากนะครับ แต่ยังไงผมว่าเราก็มีจุดยืนนะครับจนทำให้ เราประสบความสำเร็จนะครับทุกองค์คาพยพทุกคนผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอคารวะไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ การถอดบทเรียนครั้งนี้นะครับผมคิดว่ารัฐบาลหรือว่านักการเมืองนะครับที่จะเสนอโครงการที่จะมีผลกระทบกับชุมชนหรือว่าโครงการขนาดใหญ่ น่าจะมาถอดบทเรียนจากกระบี่ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าการที่จะมีโครงการใดๆโครงการหนึ่งลงในพื้นที่เนี่ยไม่ต้องมาทะเลาะกับพื้นที่ กำหนดพื้นที่ต้องการหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำเวทีสอบถามความคิดเห็นด้วยความโปร่งใสด้วยความไม่ใช่ไปเกณฑ์คนมาให้เข้ากล่องคนละกล่องเงินคนละ300แล้วเกณฑ์กันมาเพื่อที่จะยกมือให้อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ
ซึ่งคนในบ้านเราเนี่ยเคยรู้พิษสงมาแล้ว แต่ไม่มากนัก ตอนนั้นมันยังเล็กๆอยู่ แต่เที่ยวนี้ 700 กว่าเมกะวัตต์นี่มันถือว่า อันตรายครับ อันตราย ผมเองเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ ทุกครั้งที่ผมออกมาอยู่เวทีต้องลาครับ ผมใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญครับ ขอใช้สิทธิ์ประชาชนที่จะปกป้องตนเองครับ นายข้างบน ให้โอกาสผมครับ ต้องขอบคุณ ครับขอบคุณมากๆเขาให้ผมจนปัจจุบันเนี่ยผมเติบโตเป็นที่สุดแล้วของผมครับระดับ10ครับใหญ่มากแล้วในตัวผมเองนะครับ <laughs> ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับคือด้วยเหตุที่เราตกใจอะครับ พวกเราตกใจมากผมจับไมค์เลยครับ ขึ้นรถแห่ครับเรียกบอกพี่น้องประชาชนในทุ่งสาครว่าเรามีภัยแล้วนะ ไปเคาะประตูเขานะครับบอกว่าเรามีภัยแล้วนะแล้วภัยนี้มันใหญ่มาก ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุ่งสาครเริ่มต้นนะครับ ทุกคนครับ มาครับมาฟังแล้วก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำครับร่วมกันเขียนโปสเตอร์ นะครับเขียนไปติดที่เสาไฟทุกต้นเลยครับเขียนกับกระสอบปุ๋ยครับ <laughs> ไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่เอาครับ จนกระทั่งเราเนี่ยเริ่มสื่อสารไปที่จุดอื่นได้ นะครับสื่อสารไปยังลันตาได้มาแหลมหินได้มาในเมืองได้ เลยมาเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับก็เราได้มิตรแท้ ทั่วทั้งจังหวัดนะครับ เราต้องขอบคุณมิตรแท้ของเราด้วย <laughs> นะครับที่ทำให้เรามีวันนี้ได้นะครับจากบทเรียนที่ผมเป็นกึ่งราชการอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นประชาชนอยู่ด้วย สิ่งที่เราวิตกกังวลเราอยู่ในพื้นถิ่นครับมันอยู่ในหมู่บ้านของเราเราไม่อาจสื่อไปให้ราชการรับรู้และเข้าใจเราได้ เราเหมือนเป็นโจรนะครับ ในมุมมองของความเป็นราชการเราคือคนต่อต้าน นโยบายของรัฐครับ เขาจะแอนตี้เรามากครับทุกครั้งที่เราไปศาลากลางเราไม่มีโอกาสได้ขึ้นศาลากลางของเราเลยครับ เราจะอยู่ที่ใต้โคนต้นไม้ครับ ไม่มีโอกาสแม้แต่ครั้งเดียวมีอยู่ครั้งหนึ่งให้เราขึ้นไปนะครับ ท่านผู้ว่าบอกว่าให้คลานไปครับ ท่านผู้ว่านั่งอยู่บนนั้นเลยนะครับแล้วพวกเราก็คลานเข้าไปจริงๆหม่อมโจ้ขอบคุณมากครับ หม่อมโจ้ไม่ได้มา หม่อมโจ้ว่ามาต้อนรับใครกันเนี่ย เลยต้องเปลี่ยนห้องครับ ให้เราไปนั่งโต๊ะประชุมครับ สุดยอดมากครับพวกเราเป็นคนต่อสู้ที่ ไกลห่างความรักจากหน่วยงานของรัฐครับไม่ยอมรับฟังพวกเราเลย จากวันนั้นนะครับผมก็ได้สะท้อนว่า สิ่งหนึ่งที่เราจะต่อสู้กับหน่วยงานของรัฐเนี่ย รัฐ ก็คือหัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายเขาจะมีประชุมประจำเดือน การประชุมประจำเดือนเนี่ยเขาจะเอาปัญหาของเราเข้าไปที่ประชุมด้วยว่ามีกลุ่มต่อต้าน นโยบาย ทำให้ทุกคนเกลียดชังเราครับ ว่าเราต่อต้านรัฐบาล ผมมาย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเรามีเหตุที่จะต้อง ขัดขวาง หรือไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐนะครับ ให้ทำหนังสือไปทุกหน่วยงานราชการครับ เพราะว่าผมไปนั่งฟังแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้รายละเอียดว่าทำไม เพียงแต่บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี ว่าพวกเราเป็นคนไม่ดีต่อต้านนโยบายของรัฐ สิ่งหนึ่งถ้าเรามีหนังสือไปยังทุกหน่วยงานราชการ แม้แต่ครูครับ ก็ส่งให้ครับ ให้สะท้อนให้เห็นว่าเราคิดอย่างไรกับนโยบายเหล่านี้ เวลาเขาไปประชุมประจำเดือน เขาจะเอาบทบาทของเราเนี่ยไปสะท้อนให้ในที่ประชุมครับ
เรือขุดเจาะ จะมาสำรวจสร้างสะพาน ที่คลองรั้วสะพานขนถ่ายถ่านหิน ทีนี้การกระทำของเขาคือ ไม่ ทำความเข้าใจกับชาวบ้านไม่บอกกับชาวบ้านว่าเขาจะสร้างอะไรทำอะไร ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ทำมาหากินในบริเวณพื้นที่นี้ทั้งหมด ในของบ้านแหลมหินในฤดูวางกุ้งเขาก็ทำในพื้นที่ ในช่องที่เขาจะเรือเข้ามาทีนี้เขามาจัดเวที แต่เขาไม่ได้บอกคนในพื้นที่เลยแค่ให้ว่า ให้ไปใน เวทีแล้วก็รับเสื้อแล้วก็ขอบัตรประชาชนแล้วก็ให้กลับบ้าน แล้วก็มี ให้เด็กมาดูก็มีจระเข้มาดูด้วย ทีนี้ พอเวทีในวันนั้น ชาวบ้านไม่ได้เข้าไปในเวทีมีแต่ปากาไส กับ เกาะลันตา ทีนี้ก็เลยมีการเขวี้ยงปลา ไอ้ขวดน้ำมันออกทีวีช่อง 7นั่นคือเริ่มแรกที่ชาวบ้านของรั้วแหลมหินได้รู้ว่าที่นี่เขาจะสร้างอะไรขึ้นมา ก็ขอบคุณอาจารย์เรนูและก็โต แต่โตไม่ได้มาวันนี้ ค่ะ คือชาวบ้านเริ่มจากวันนั้นมาก็อยากจะรู้ว่าในพื้นที่เขาจะสร้างอะไรทำอะไรขึ้นมา ก็เลยไปถาม เจ้าหน้าที่ เขาก็ไม่บอกก็เลยต้องไป ส่งข่าวถึงท่านนายอำเภอมาที่นี่เขาจะสร้างอะไรขึ้นมาแล้วก็ ให้บอกข้อดีข้อเสียที่จะทำ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดข้อเสียพูดแต่ข้อดี ก็ตั้งแต่วันนั้นชาวบ้านก็ไล่ไม่ให้เข้าพื้นที่ ถ้ามาบ้านแหลมหิน ต้องผ่านคนแหลมหินก่อน ว่าจะเข้ามาทำอะไรในพื้นที่ คนนอกพื้นที่ห้ามเข้าในช่วงนั้น ทีนี้เขาบอกว่าพวกเราเป็นคนหัวดื้อรุนแรง ทีนี้เราทุกเวทีที่เขาทำเราต้องการให้เขามาพูดข้อดีข้อเสีย ให้ชาวบ้านได้ฟัง แต่เขาทุกเวทีเขาจะไม่พูดเลย พูดแต่ข้อดีของเขา พอเราพูดเสนอออกไปเขาบอกว่าพวกเราหัวรั้น ดื้อไม่ฟังเหตุผลทีนี้ตั้งแต่วันนั้นมาก็เริ่มศึกษาว่าถ้าเกิดเรือถ่านหินเข้ามาหรือทางจังหวัดอำเภอแล้วก็จังหวัด ไปถึงกรุงเทพพอไปติดตามหนังสือเขาบอกว่าไม่รู้เรื่อง ไม่เคยรู้เลย ไม่มีหนังสือที่ยื่นไปด้วย และตกลงไปอยู่ไหน ก็ถามเขาว่าในถังขยะมีไหมอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้เลย เป็นไปได้เหรอที่เขาไม่รู้ทีนี้พวกเราก็เลยต้องเนี่ยประกาศใสเกาะลันตาเกาะปูเกาะจำชาวบ้านในบริเวณอำเภอเหนือคลองก็หลายแห่งก็รวมตัวกัน ก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็เริ่มไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆ ไปส่งจังหวัดจังหวัดไม่ไปก็ไปส่งถึงกรุงเทพ ไปกรุงเทพก็อุปสรรคมากมาย ไปนอน <laughs> ไปหน้าทำเนียบเขาไม่ให้ขี้ให้เยี่ยว <laughs> ไม่ให้กินข้าวเขาปิดประตูปิดทั้งสองด้านทีนี้ชาวบ้านก็นอนในนั้นแหละทำสารพัดแต่ชาวบ้านเก่งมากไม่ยอม
เฉพาะในส่วนของโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย ส่วนหนึ่งที่มันบอกESIA นะบอกว่ามันไม่ต้องขุดลอกคลองใช่ไหมครับ แต่บังเอิญว่าเราไปจับติดว่ามันขุดลอกคลอง3 กิโลเมตร แล้วก็พอขุดลอกคลองแล้วเนี่ยมันบอกว่ามันทิ้งตรงนี้ไม่ได้ มันต้องออกไป 12 กิโล ซึ่ง 12 กิโลถ้าพี่น้องหันไปดูว่ามันใกล้ๆกอไผ่กอปอดารูหินกองต่างๆข้างนอกนะครับ ตรงนี้คือเรายอมรับไม่ได้ แล้วก็แถวๆนี้พี่น้องข้างๆครับที่มันขุดลอกคลองคือเป็นแนวของหญ้าทะเล เป็นแนวของหญ้าทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ตอนนั้นก็ในส่วนของพวกเราเองก็พยายามสร้าง พวกห้าส่วนราชการเอาเรือของกรมทรัพย์มาเดินสำรวจ มันบอกว่ามันขุดแล้วมันทิ้งไม่ได้ข้างนอกที่ใกล้ฝั่งนะครับ แต่เราจะให้พี่น้องขึ้นเรือไป พอมาให้มันทดลองขุดแล้วก็ให้มันทดลองทิ้งมันก็ทิ้งได้สบายนะครับผมถามว่าบริษัทบ้าอะไรที่ออกไป12 กิโลเมตร ใช่ไหมมันไม่เปลืองน้ำมันเสียเวลาหรอกเรือวิ่ง12 กิโลเมตรเรือบรรทุกหนักด้วยเนี่ยถามว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นในส่วนของพวกเราเองเนี่ย เราไม่ได้คุยเรื่องถือว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินคือเป็นกรณีหนึ่งเนาะ นะครับแต่มีอีกหลายๆกรณีที่มันเข้ามาหวังทำลายทรัพยากรเมื่อวานนี้ไปจับผิดว่า เรือคราดหอยลาย ที่มันไปทำลายล้างทรัพยากรแถวย่าทะเลที่มันคลาดไปหมดร้ายกว่าวัวลากเลยทำไป พวกนี้มันขุดดินขึ้นไปหมดเลย นะครับ
55 ถึงปี 56 ก็มี คุณน้า <laughs> ไปหาที่ร้านนะครับเนี่ยกลุ่มพี่สมนึกมี น้องอโนไหมครับใช่ไหมครับไปหาผมที่ร้านในตัวเมืองกระบี่มาบอกว่าเนี่ย ปากกาใส กำลังเจออย่างนี้อย่างนี้ตอนนั้นผมกังวลใจมากผมปรึกษาโกเลี้ยงปรึกษาหลายคนว่ามันเรื่องใหญ่นะแต่ทำไมคนรู้น้อยมากเลย เพราะว่าโครงการมันตั้ง800เมกะวัตต์อะไรนะครับแล้วก็ มันดูซับซ้อนด้วยมันไม่ใช่โรงไฟฟ้าอย่างเดียวมันมีท่าเทียบเรือขนถ่ายถ่านหินมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับมีระบบรางใช่ไหมฮะที่จะเจาะ ป่าโกงกางไปเป็น10กว่ากิโลเราก็ดูว่าเอ๊ะสิ่งที่โกเลี้ยงพยายามผลักดันขับเคลื่อนกันมากับกลุ่มกรรมการร่วมรัฐเอกชนได้ยุทธศาสตร์ กระบี่โกกรีนขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นประโยชน์ครับสำคัญมาก ผมคิดว่ามันย้อนแย้งนะถ้าเกิดว่าทิศทางของภาคเอกชนร่วมรัฐที่เขาดีไซน์มาว่าจังหวัดเราจะไปทิศทางนี้แต่โครงการของภาครัฐเป็นโครงการใหญ่เนี่ย ตอนนั้นสมัยรัฐบาล คุณยิ่งลักษณ์มั้งครับถ้าจำไม่ผิด54 55จะเริ่มมี paper อะไรพวกนี้ออกมา ผมก็50-50 มากเลยพี่สมนึกก็ไปเผาโรงไฟฟ้าจำลองกันหน้าศาลากลางแล้วผมคิดว่าจะสู้ได้ไหมเนี่ยตอนนั้นก็มีแค่กลุ่มประชาใสคนแบบไม่เยอะเลยอ่ะมันไปเผาโรงไฟฟ้าจำลองแล้วจะทำยังไงต่อผมก็กังวลใจ ก็ยังเฉยนะครับยังเฉยระดับหนึ่งรู้สึกว่าเป็นห่วงแต่ทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเอาจริงๆหมู่บ้านหรือว่าละแวกบ้านที่ผมอยู่อ่ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั้งนั้นเลยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับเพราะว่ากระบี่เนี่ยเป็นเมืองที่เขาอยู่มานานอยู่มาก่อนบริษัทรถ ขนส่งสาธารณะยังชื่อลิกไนท์ทัวร์เลยฮะ ลิกไนท์ทัวร์คนลิกไนท์ทั้งนั้นที่มาทำงานต่างจังหวัดจากต่างถิ่นมาก็ใช้เป็นบริษัทชื่อลิกไนท์ทัวร์ แถวบ้านเนี่ยที่มาอยู่ผมก็จับสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำไมต้องมาอยู่แถวละแวกบ้านผมเป็นหมู่บ้านใหม่ๆที่เกิดขึ้นใหม่ๆครับในโซนวัดแก้วพอไปตามดูก็เพื่อนหรือว่ารุ่นน้องที่ย้ายมาจากลิกไนท์ส่วนมากมีปัญหาสุขภาพหมดเลย ทุกบ้านที่ย้ายออกไปอยู่ในเมืองคือมีปัญหาสุขภาพ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไม่มีปากมีเสียงหรือว่า ไม่สื่อสารอะว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยเขาทำไม่ได้ครับ ผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นองค์กรที่แบบมีระบบอุปถัมภ์สูง พ่อเกษียณลูกเข้าต่อ รุ่น3รุ่นปัจจุบันก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้าไปก็เป็นลูกหลานของเขาอะครับ ผมคิดว่ามันก็ เข้าใจได้ในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่า กระบี่โชคดีครับกระบี่โชคดีอย่างที่บอกว่ามีกลุ่มผู้ใหญ่ มีกลุ่มนักธุรกิจ ตอนนั้นรุ่นใหม่ตอนนี้ไม่ใหม่ละ <laughs> รุ่นผมตอนนั้นก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ที่เข้าไปแล้วขับเคลื่อนเนี่ยว่าคนรุ่นใหม่มาขับเคลื่อนตอนนี้ผ่านมา10 ปีก็ไม่ใหม่แล้ว แต่ก็อยากจะเห็นคนรุ่นใหม่ รุ่นน้องๆ ตอนนี้ก็มีเข้ามาหลายคนนะครับ หลายๆกลุ่มเนี่ยเหมือนน้องๆในภาพตอนนี้ผมคิดว่าโตแล้ว แล้วพวกน้องๆหลายๆคนก็มีประสบการณ์ร่วมกันกับพวกรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพี่ตอนนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนตระหนักครับว่าสิ่งสำคัญเนี่ยในการสร้างบ้านเมืองหรือว่ากำหนดยุทธศาสตร์ของเมืองเราเนี่ยยุทธศาสตร์ต้องชัด เรามียุทธศาสตร์ที่ชัดแล้วเราสามารถ เขาเรียกว่าทั้งนำเสนอและต่อต้านได้ในเวลาเดียวกัน ถ้าเรามียุทธศาสตร์ที่ชัด กระบี่โชคดีมียุทธศาสตร์กระบี่โกกรีนมาก่อนที่โครงการพวกนี้จะเกิดขึ้นครับ แม้กระทั่งในส่วนของตัวเมืองกระบี่ที่ผมไปคัดค้านโครงการของเทศบาลเนี่ยมันก็ใช้สิทธิ์ในการมีส่วนร่วมเลยครับการมีส่วนร่วมที่เราสามารถ เลือกกำหนดได้ว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดละเปลี่ยนคณะผู้บริหารไปแล้วครับ กระบี่ยังมีโอกาสอีกเยอะครับ ในอนาคตที่จะทำอะไรที่ก้าวหน้าแล้วก็ทำให้เป็นแบบอย่าง เพราะผมคิดว่าการต่อสู้ 10 ปีที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ มันมีเรื่องที่ควรเรียนรู้ร่วมกัน เรื่องความสามัคคี เรื่องความ เขาเรียกว่า ทุกคนเก่งต่างกัน ทุกคนที่มีความหลากหลายมาอยู่รวมกันเนี่ย แต่ละคนมีมุมต่างกัน อย่าไปผลักกันออก คือต้องแชร์กันให้มากที่สุด ฟังกันให้มากที่สุด แล้วก็แชร์กันให้มากที่สุดครับ แล้วเราก็จะได้อะไรที่มันเป็น หลักที่เรายึดไปร่วมกันได้ เหมือนกระบี่เราก็มีว่าโอเค เราไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหิน เรามีพลังงานหมุนเวียนนะ ไอเนี้ยคือลักษณะของว่าเรามีปัก เรามีหมุดที่ว่ากระบี่ต้องเป็นพลังงานหมุนเวียน ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราช่วยกัน ทุกกลุ่มทุกองค์กรแหละครับ ได้ช่วยกันมันสร้างรูปธรรมให้กับประเทศนี้ขึ้นมาอย่างหนึ่งอีกแล้ว ก็คือกระบวนการทำยุทธศาสตร์ SEA เมื่อวันก่อนได้มีโอกาสไปที่พัทลุงครับ ก็ได้มีโอกาสได้ประชุมได้สุมหัวกันร่วมกันคิด ว่าข้างหน้าเนี่ยทางภาคใต้เราจะทำทิศทางร่วมกัน เพราะว่าถ้าเป็นประเด็นปลีกย่อยมันเยอะไปหมดอะครับ ถ้าเราสู้ รายประเด็นไปเรื่อยๆเนี่ย ผู้เล่นเดิมๆเนี่ยมันก็จะแบบเหนื่อยแล้วก็มันจะแพ้มันจะพ่ายไป แล้วก็ควรคิดให้มันเป็นระดับภาคขึ้นมาภูมิภาคแล้วเป็นระดับภาคขึ้นมาว่าเนี่ยเราจะกำหนดทิศทางภาคใต้แบบนี้แหละ ซึ่งต่อไปมันไม่ใช่เป็นเรื่องของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง พอเป็นยุทธศาสตร์ระดับภาคขึ้นมาเนี่ยเรามี ความชัดเจนเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องของทุกคน
ขออีกทีเอาดังๆสุดๆหนึ่งสองสาม ขออีกทีครับหนึ่งสองสาม